เริ่มค่ะ
ครอบครัวสุขสันต์ วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่มักจะทำอาหารประทานเอง เพราะมีฝีมือในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทำนอกจากมีรสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝนเป็นลูกสาวเด็กทั้งสอง จึงช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชาย เขาชอบช่วยพ่อปลูกผักสวนครัวหรือตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกๆเป็นเด็กดีมีน้ำใจและรู้จักหน้าที่ของตนเอง เรียบเรียงโดย นฤพร รุจิเนตร
โอเคครับ เริ่มครับ
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่มักจะทำอาหารรับประทานเอง เพราะมีฝีมือในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทำนอกจากมีรสอร่อยแล้ว ยังสะอาด และเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝนเป็นลูกสาวเด็กทั้งสอง จึงช่วยเหลือ งานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชาย เขาชอบช่วยพ่อปลูกผัก สวนครัว หรือตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกๆเป็นคนดี
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี มีน้ำใจ และรู้จักหน้าที่ของตนเอง เรียงโดย
เรียบเรียง
เรียบเรียงโดย นฤพร รุจิเลข
โอเคครับ เริ่มครับ
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในครอบครัวจึงได้ อยู่ล้อมหน้ากัน
พร้อมหน้ากัน
พร้อมหน้ากัน แ
แม่มัก
ม่มักจะทำ อาหาร เอง
รับประทาน
รับประทานเอง เพราะมีฝีมือ ในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ ทำนอกจากมีรสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝน เป็นลูกสาวเด็ก ทั้งสอง จึงช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชาย เขา ชอบช่วยพ่อปลูกผักสวนครัวหรือตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจที่ลูก ๆ เป็นเด็กดี มีน้ำใจ และรู้จักหน้าที่ของตนเอง เรียบเรียงโดย นฤพร รุจิเลข
โอเคครับ เริ่มครับ
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่มักจะทำอาหารรับประทานเองเพราะมีฝีมือในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทำนอกจากมี
รส
รสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับ
น้ำค้าง
น้ำฝนเป็นลูกสาวทั้ง
เด็กทั้งสอง
สอง จึงช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ ส่วนเอ้เป็นลูกชายของ
เขา
เขาชอบช่วยพ่อปลูกผักสวนครัวหรือตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกๆเป็นเด็กดี มีน้ำใจ และรู้จักหน้าที่ของตนเอง เรียบเรียงโดย
นะ ฤ
ณ ฤ
พร
พร รุจิเลศ
โอเคครับ เริ่มครับ
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่มักจะทำอาหารรับประทานเอง เพราะมีฝีมือในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทำนอกจากมีรสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝนเป็นลูกสาวเด็กทั้งสอง จึงช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชาย เขาชอบช่วยพ่อปลูกผักสวนครัว ตัดหญ้าในสนาม
หรือ
หรือตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกๆเป็นเด็กดี มีน้ำใจ และรู้จักหน้าที่ของตนเอง เรียบเรียงโดย นฤพร รุจิเรศ
โอเคครับ เริ่มครับ
วัน นี้เป็นวันหยุด สุดสัปดาห์ ทุกคนในครอบครัว จึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่ มักจะทำ
มัก มัก อืม
อาหาร รับประทานเอง เพราะมีฝีมือในการปรุงอาหาร
อืม
อาหารที่แม่ทำ
นออ่ะ
นอกจาก มีรสชาติ
รสอร่อย
รสอร่อย แล้ว
อืม
ยังสะอาดและเป็นการ ประหยัด ลดใช้ ประหยัด ใช้จ่าย
ลายรออายอลาย
รายจ่ายอีกด้วย
อืม
น้ำ ค้าง
อืม
กับ ก็
กับ
กับ น้ำฝนเป็นลูกสาวเด็ก
อืม
ทั้งสอง จึงช่วยเหลืองานบ้าน ต่อ
ตออางอตางไม้เอก
ตั้ง
ต่าง
ต่าง
อ่ะ
ส่วนเมฆเป็นลูกชาย
ขอเอา
เขา ช่วย ชอบ ช่วยพ่อปลูกผักสวน ครัว
อืม
หรือ ตัดหญ้าในสนาม
อืม
พ่อแม่ภูมิใจ ที่ลูกๆเป็น เป็นเด็กดีมีน้ำใจ
อืม อืม
และ รู้จักหน้าที่ของตัวเอง
อืม เอเอียบอ
เรียง
เรียบ
เรียบเรียง โดย
อืม นะลึ
นฤ
พร
พร
รุ
รุ
จิ
จิ
เรก
เรศ
โอเค เริ่มค่ะ
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่มักจะทำอาหารรับประทานเองเพราะมีฝีมือ ในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทำนอกจากมีรสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝนเป็นลูกสาว เด็กทั้งสอง จึงช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชาย เขาชอบช่วยพ่อปลูกผักสวนครัวหรือ ตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกๆ เป็นเด็กดี มีน้ำใจ และรู้จักหน้าที่ของตนเอง เรียบเรียงโดย นฤพร รุจิเรข
โอเค เริ่มครับ
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่มักจะทำอาหาร รับประทานเอง เพราะฝีมือในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทานนอกจากมี
ทำ
รสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝนเป็นลูกสาวทั้งสอง จึงช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชาย เขาชอบช่วยพ่อปลูกผักสวนครัวหรือตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกๆ เป็นเด็กดีมีน้ำใจ และรู้จักหน้าที่ของตนเอง เรียบเรียงโดย นฤพร รุ ดิเลก
รุจิเรก
จิเรก
โอเค
ครอบครัวสุขสันต์วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน
เริ่มครับ
แม่มักจะทำอาหารรับประทานเองเพราะมีฝีมือในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทำนอกจากมีรสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝนเป็นลูกสาว เด็กทั้งสองจึงช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชาย เขาชอบช่วยพ่อปลูก ผักสวนครัวหรือตัด หญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจ ที่ลูกๆเป็นเด็กดีมีน้ำใจและรู้จักหน้าที่ของตัวเอง
ตนเอง
ตนเอง เรียบเรียงโดย นฤพร รุจิเลศ
โอเคครับ เริ่มครับ
ครอบครัวสุขสันต์วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่มักจะทำ อาหารรับประทานเอง เพราะมีฝีมือในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทำ นอกจากมีรสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและ เป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝน เป็นลูกสาว เด็กทั้งสอง จึงช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชาย เขาชอบช่วยพ่อปลูกผักสวนครัวหรือตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจ ที่ลูกๆเป็นเด็กดีมีน้ำใจ และรู้จักหน้าที่ของตนเอง เรียบเรียงโดยณฤทร รุจิเลศ
โอเคครับ เริ่มค่ะ
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่มักจะทำอาหารรับประทานเองเพราะมีฝีมือในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทำนอกจากมีรสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝน เป็นลูกสาวเด็กทั้งสองจึงช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชายเขาชอบ ช่วยพ่อปลูกผักสวนครัวหรือตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกๆเป็นเด็กดี มีน้ำใจและรู้จักหน้าที่ของตนเอง เรียบเรียงโดยนฤพร รุจิเลข
โอเคค่ะ ค่ะ
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่มักจะทำอาหารรับประทานเองเพราะมีฝีมือในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทำนอกจาก มีรสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝนเป็นลูกสาวเด็กทั้งสอง จึงช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชายเขาชอบช่วยเหลือพ่อปลูกผักสวนครัวหรือตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกๆเป็นเด็กดีมีน้ำใจ และรู้จักหน้าที่ของตนเอง เรียบเรียงโดย นฤพร รุจิเรข
โอเคค่ะ เริ่มค่ะลูก
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่มักจะทำอาหารรับประทานเอง เพราะมีฝีมือในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทำนอกจากมีรสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝนเป็นลูกสาว เด็กทั้งสองจึงช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชายเขาชอบช่วยพ่อปลูกผักสวนครัว หรือตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกๆเป็นเด็กดีมีน้ำใจ และรู้จักหน้าที่ของตนเอง เรียบเรียงโดย ณฤพร รุจิเลข
โอเคค่ะ เริ่มค่ะลูก
วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่มักจะทำอาหารรับประทานเอง เพราะมีฝีมือในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทำนอกจากมีรสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝนเป็นลูกสาวเด็กทั้งสอง จึงช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชายเขาชอบช่วยพ่อปลูกผักสวนครัวหรือตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกๆเป็นเด็กดีมีน้ำใจและรู้จักหน้าที่ของตนเอง เรียบเรียงโดยณ อะไรไม่รู้
นฤ
ณฤ
พร
พร
รุจิ เรศ
เลศ
โอเค เริ่มค่ะลูก
ครอบครัวสุขสันต์ วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่มักจะทำอาหารรับประทานเอง เพราะมีฝีมือในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทำนอกจากมีรสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝนเป็นลูกสาวเด็กทั้งสอง จึงช่วยงานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชายเขาชอบช่วยพ่อปลูกผักในสวนครัวหรือตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกๆเป็นเด็กดี มีน้ำใจ และรู้จักหน้าที่ของตัวเอง เรียบเรียงโดย นฤพร รุจิเวช
รุจิเรศ
รุจิเมธ
โอเคเริ่มค่ะ
ครอบครัวสุขสันต์ วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในครอบครัวจึงได้อยู่พร้อมหน้ากัน แม่มักจะทำอาหารรับประทานเอง เพราะมีฝีมือในการปรุงอาหาร อาหารที่แม่ทำนอกจากมีรสอร่อยแล้ว ยังสะอาดและเป็นการประหยัดรายจ่ายอีกด้วย น้ำค้างกับน้ำฝนเป็นลูกสาวเด็กทั้งสอง จึงช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ ส่วนเมฆเป็นลูกชายเขาชอบช่วยพ่อปลูกผักสวนครัวหรือตัดหญ้าในสนาม พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกๆเป็นเด็กดี มีน้ำใจและรู้จักหน้าที่ของตนเอง เรียบเรีย
เรียบ
งโดย ณ
หรือ
ฤพร รุจิเรศ
โอเคค่ะเริ่มครับ
ครอบครัวสุขสันต์วันนี้เป็นวันหยุดวันอะไร
สุด
สุขสันต์
สุดสัปดาห์
สุดสัปดาห์
อืม
ครอบครัว
ทุกคน
ทุกคนได้รวมพร้อมหน้าพร้อมตา
ได้อยู่
ได้อยู่ด้วย
ได้อยู่พร้อมหน้า
เพราะ
กัน
ได้อยู่พร้อมหน้ากัน
อ่ะ
แม่
มอะกอ
มักจะทำอาหารรับประทาน
เอง
เอง เพราะ
มออี
มี
มีฝออี
ฝี
มออือ
มือฝีมือเพราะมีฝีมือ
อะเพราะมี โอ
ที่
ใน
ในอะต่อการ
อ่ะ
ทำ
ปรุง
ปรุงอาหาร
อ่ะ
อาหารที่แม่ทำอาหารและมี
อาหารที่แม่ทำนออกอ
โอ น้อง
นอก
นอกนอก
จออากอ
จาก
อ่ะ
มี
อืม
รอรอ
รอโอสอ
รส
อ่ะ
ชาติ
ไม่ชาติรสอะไรอร่อย
อร่อยแล้ว
อ่ะ
เอาและ
ยัง
ยัง
ยออะงอยัง
ยังสอสะ
อืม
สอสะอาด
อ่ะ
และ
และเป็น การประหยัด
ไม่เป็นไร
ราย ระยะจ่าย
ประหยัดรายจ่าย
ออี ด้วย
เออ
น้ำ
น้ำอะไรลูก คออางอคาง ไม้โท
น้ำค้าง
เออ
กับน้ำฝน
เออ
เป็นลูกสาว เด็กทั้งสอง
เออ
จึงช่วย
หอรอเอือ
ช่วยเหลือ
เออ
งานบ้านต่างๆ
เออ
ส่วนเมฆก็เป็นลูกชายของ
เขา
เขาชอบช่วยพ่อปลูกผักสวนครัว
หรือก่อน หรือ หอรออือ
หรือ ตัด ตัดหญ้าในสนาม
เออ
พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกๆ เป็นเด็กดีมีน้ำใจ
เออ
และรู้จักหน้าที่ของตัวเอง
เออ สุดท้ายละ บอเอียบอ
ระเบียบ
เรียบ
เรียบ
อ่ะ
เรียน
รอ อ่ะ
เรียน โดย
เออ อ่ะ ชื่อคน ชื่อ นะ ลึ
นะลึ
พร
พร ลุ
จออี
จิ
อ่ะ
จิ
รอเอขอ
ขอเอ
อ่ะ
จิเต
โอเคครับ